ย้อนเวลากลับไปสู่ดินแดนอังกฤษในศตวรรษที่ 17 ปีคริสตศักราช 1643 ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งชื่อวูลสตอร์ป เด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมาในครอบครัวชาวนาที่แสนจะธรรมดา ท่ามกลางบรรยากาศของสงครามกลางเมืองที่กำลังคุกรุ่นในอังกฤษตอนนั้น ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า เด็กชายที่ชื่อไอแซค นิวตันผู้นี้ จะเติบโตมาเป็นหนึ่งในอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้ที่เปลี่ยนโฉมหน้าความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล ชีวิตในวัยเด็กของนิวตันนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเสียพ่อไปตั้งแต่ก่อนเกิด และแม่ก็แต่งงานใหม่แล้วทิ้งเขาไว้ให้อยู่กับคุณยาย แต่กระนั้น เขากลับเป็นเด็กที่มีความกระหายใคร่รู้ และมักจะใช้เวลาสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัว ตั้งแต่การสร้างแบบจำลองกังหันลม ไปจนถึงการประดิษฐ์นาฬิกาแดด จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของนิวตันเกิดขึ้นเมื่อเขาเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ และด้วยพรสวรรค์อันโดดเด่น เขาได้ดื่มด่ำกับวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์อย่างลึกซึ้ง และในช่วงที่มหาวิทยาลัยต้องปิดทำการเนื่องจากโรคระบาดครั้งใหญ่ นิวตันได้กลับไปพักที่บ้านเกิด และนั่นคือช่วงเวลาแห่งการครุ่นคิดและการค้นพบอันยิ่งใหญ่ ตำนานเล่าขานว่า ขณะที่เขานั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิล ลูกแอปเปิลลูกหนึ่งร่วงหล่นลงมา เหตุการณ์ง่ายๆ แค่นี้กลับจุดประกายคำถามอันยิ่งใหญ่ในใจของเขาว่าทำไมแอปเปิลถึงตกลงมา และทำไมดวงจันทร์ถึงไม่ตกลงมา คำถามนี้เองที่นำไปสู่การค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงสากลอันโด่งดัง นิวตันได้ไขปริศนาที่ซับซ้อนของจักรวาลให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เขาอธิบายว่า แรงเดียวกันนี้แหละที่ดึงแอปเปิลลงสู่พื้นโลก และยังคงทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบโลก ดวงดาวโคจรรอบดวงอาทิตย์ ช่างเป็นแนวคิดที่พลิกโลกจริง ๆ นอกจากแรงโน้มถ่วงแล้ว นิวตันยังเป็นผู้บุกเบิกในด้านทัศนศาสตร์ เขาได้ทำการทดลองกับปริซึมอย่างละเอียด และเปิดเผยความจริงอันน่าทึ่งว่า แสงสีขาวที่เราเห็นนั้น แท้จริงแล้วประกอบขึ้นจากแสงสีต่างๆ มากมาย นิวตันเป็นคนแรกที่เข้าใจและอธิบายสเปกตรัมของแสงได้อย่างถ่องแท้ และประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์สะท้อนแสง ซึ่งช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถมองเห็นจักรวาลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ผลงานของไอแซค นิวตันไม่ใช่แค่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ธรรมดา แต่เป็นการวางรากฐานให้กับฟิสิกส์คลาสสิกทั้งหมดทำให้มนุษย์สามารถทำนายการเคลื่อนที่ของวัตถุได้แม่นยำอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาได้มอบเครื่องมือให้แก่มนุษย์ในการทำความเข้าใจกลไกของจักรวาล ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของยุควิทยาศาสตร์ ที่เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล อัจฉริยะผู้นี้ได้จากโลกไปในปี 1727 แต่ชื่อเสียงและมรดกทางวิทยาศาสตร์ของเขา ยังคงส่องสว่างนำทางพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ และจะเป็นตลอดไป